เอาละครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้นะฮะก็จะพามาทำงานต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับก็สำหรับใครที่ได้ดูก็น่าจะจำได้อยู่นะคลิปก่อนหน้านี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมวันนี้เราจะมา ขนดินถมที่นะครับผมแล้วคนนี้เขาแบบเป็นอะไรเนี่ยเขาแบบเดินตามเราเนี่ยฮะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
<laughs>
คุณศักดิ์ชัย วันนี้ก็มากับฮีโน่ครับผม380นะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวจะใช้ขนดินเลยนะฮะจริงๆแล้วมันเป็นแบบข้อเกษตรนะ <laughs> แต่ว่าแบบเราเอามาขนดินนะครับผมโอ้โห นี่เลยฮะแล้วก็เสี่ยปาล์มก็มากับนี่เลยครับก็ฮีโน่เหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นตัว38หรือ344นี่ปาล์มอันเนี้ย
38ครับคันนี้38ครับ
38นะครับผมคันนี้เป็นดัมขนดินเลยนะของเราก็ไม่มีรถขับแล้วก็เอาข้อเกษตรมาขนดินนะฮะไม่เป็นไรครับขนได้เหมือนกันนะครับผมไป นี่นะครับ
พี่ไม่เปิดไฟเลี้ยวหน่อย่
นี
เปิดไฟผ่ามาหน่อย
นี่เห็นไหม
ทำไมไฟดวงสองดวงนั้นมันไม่มีอะเนี่ย
ไม่พี่ปิดไว้ไงแบบพี่ตัดสายทิ้งไงแบบใช่ให้มันแยกฝั่งกันไง
อ๋อ <laughs> แล้วทำไมมันมาอยู่ตรงเนี้ยตรงไฟเลี้ยว
ไหน ไม่อันนี้พี่เอาจากด้านบนมาใส่นั่นแหละ <laughs> ไอพี่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วเนาะคือผมเอาจากด้านบนแหละทุกคนมาใส่
<laughs>
เนี่ย หมดครับแตกหมดครับความลับที่ผมสะสมมานะฮะ
<laughs>
เสียปาล์มเผาหมดเลย เอาพามาเปิดคลิปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะทุกคนนะ บ้านก็ไม่ใช่นะทุกคนนะ
ไม่รู้บ้านใครอ่ะเข้ามาอยู่ก่อนเมื่อกี้
<laughs> ไป นี่เดี๋ยวเจอ38คอเกษตรไล่ครับ โอ้คันนั้นมีควันดำด้วยว่ะ มาเลยครับมาเลยครับไหวเปล่าไหวเปล่าโอ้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 
เอาเชิญทำไมครับ
ชนชนชน ชนชนรถมันแรงครับโทษทีครับรถมันแรง อ๋อเลี้ยวตรงนี้ครับ ไฟเลี้ยวก็แบบมองไม่ค่อยเห็นนะรถเขานะ
วัยรุ่นแต่งรถแต่งเหรอ
รถแต่ง เอาตรงนี้เหรอ เอาแล้วไหนอ๋อใช้รถตัก ว่าอยู่ เดี๋ยวเราไปต่อคิวแล้วกัน โอ้ยชนอีกแล้วว่ะรถไอ้ปาล์มไม่ยอมหลบเลยเว้ย เขารู้ว่าเสียงเครื่องรถเขาดังแต่เขาแบบไม่ยอมดับนะทุกคนนะ คันนี้คือแบบใช้ทนใช้ทานมากเลยเนาะไอ้รถตักคันเนี้ย
ใช้คุ้มมากเลยซื้อมา
ใช่ครับ ไอ้เคเหยียบ10 ล้อแบนเลยนะเนี่ยคันเนี้ย
<laughs> เหยียบไม้ไอ้ก้าแบนเลยนะครับ
โอ้โห ก็แทะ
เดินหน้าหน่อยครับเดินหน้าหน่อยครับ
มาช้าอีกแล้ว พอยังครับ
แล้วครับไปอีกไปอีกไปอีก เลี้ยวเลี้ยวขึ้นตาช่างเลยโอเคพอพอพอ
มาเดี๋ยวรอขยับรถดีกว่า
เออขับขึ้นตาช่างเลยครับ
ไอ้บ้าจะเลี้ยวพ้นไหมนี่
ไปก่อนก่อนเลย จอดด้านบนก่อนก็ได้นะ
ไม่รู้อ่ะปีนตาช่างไปแล้วตอนเนี้ย
จอดเลยจอดเลยจอดตรงนั้นเนี่ย
เอาเลยเว้ยมาถึงตาเราแล้วไปไปไปขึ้นขับเลยนี่ นี่
ทำไมเอาเสียงซูโม่มาใส่อะ
ฮะ
เสียงซูโม่
ทำไม
ลงดังโยบเลย
เสียงซูโม่คันไหนอ่ะคันไอ้ อะไรนะเทเลอร์หรือ 10 ล้อวะ
หัวลาก
มาลากเหรอ
หัวลากหัวลาก เสียงเดียวกันเลย เดินหน้าเลยครับ
เอาเต็มแล้วเหรอ อ๋อเออข้อเกษตรวะ
ใส่สองตักพอ
ข้อเกษตรข้อเกษตรใส่แบบ นิดเดียวพอครับ ข้อเรามันสูงนะทุกคนนะ ผมแบบ เอาไว้แบบวิ่งข้อเกษตรเอ้ยไม่ใช่ <laughs> วิ่งงานเกษตร รวนแล้วตอนนี้
กระบะพังหมด
กระบะผมทำจากเหล็ก มาตรฐานแล้วเนี่ย
ไอ้คิดไม่ทันนั่นแหละว่าจะเป็นเหล็กชื่ออะไรอ่ะผมรู้ครับ
<laughs> โอ้ยป่ามเอ้ย
<laughs>
ตายแล้วมากับไอ้ปาล์ม ให้ไวได้ไหมครับให้ไวได้ไหมครับผมน่าจะเลี้ยวขึ้นตรงนี้ไม่ได้ปะ
นะครับ ออกมาขึ้นเลนขวาเลยสุดจัดเลย
ฮะ
ขึ้นเลนขวาเลยอ่ะ
มองไม่เห็นอะด้านใน ไอ้ทางตรงนี้เหมือนไม่เคยมาเลยว่ะไอ้ทางคดเคี้ยวนี่ ไม่ทำไมต้องคดเคี้ยวก่อนไม่ทำไมต้องคดเคี้ยวก่อน
มาประจำแล้วครับ ใช่ไหม ผมยังแปลกใจอยู่เลย
เออเนี่ยแปลกไหม อันนี้เราวิ่งตรงเอ้
ท่าทรายบำรุงทรัพย์
ยไม่ใช่นี่หว่า เราต้องไปเลี้ยวซ้ายไปก่อนเนาะลืม
ฮะ ใช่ครับ
ชิบหายแล้วเบรกไม่อยู่
เฮ้ยใครดันวะ
เบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่โทษโทษโทษ หมุนติ้วเลยเหรอ
<laughs> พับเลยอ่ะ
โอ้ ตายแล้ว ปลาหมุนเลยว่ะเมื่อกี้นี่ โทษทีครับโทษที รถผมมันแรงไปหน่อยนะเอ้า ชิบหายแล้วมันชนได้ไงนี่ ชิบหายแล้ว แล้วมันมาชนอะไรตรงนี้วะ ไม่เข้าใจเลย มันจะถึงหน้างานอยู่แล้วเนี่ย เรียบร้อยไอ้ปาล์มเอ้ยติดแล้ว ติดแล้วเว้ยปาล์ม ติดอะไรไม่รู้นี่
ทำไมรถติดอ่ะวิ่งบนถนนนะ
มันติดอันนี้มันติดบังฝุ่นขยับไง ติดอะไรก็ไม่รู้ ให้มันได้อย่างนี้ ให้มันได้อย่างนี้ให้มันได้อย่างนี้ มันจะถึงทางเลี้ยวอยู่แล้วเนี่ย อะไรวะ มาแล้วมาแล้ว มันติดนะเมื่อกี้มันติดอะไรก็ไม่รู้ โอ้เขาถอยเข้าประเทศแล้วเว้ย
แต่เพิ่งลงมาหนึ่งแป๊บนึง
โอ้เบรกไม่อยู่ ถอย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 
ดูรถเปื้อนมาแล้วพี่ไหมลงดิน
หืม
รถเปื้อนมาแล้ว
ธรรมดาครับธรรมดาครับธรรมดา รถใช้งานเนาะไม่ใช่รถประกวด มันถอยยากเหมือนกันนะ
ขายนะครับคันนี้ขายนะครับ
โอ้มันติดบางฝุ่นขยับว่ะ ตายละ
เรามาขึ้นดินกันต่อนะทุกคนนะ เราพูดมากไม่ได้คลิปนี้บางฝุ่นเราไม่ขยับเราเนี่ย
<laughs> ใช่ไหม ไม่เราแบบบอกให้ฟังเฉยๆไง เดี๋ยวถอยโยกใหม่ก่อน ใส่ดินมาเยอะมากเลย อ๋อลืมขยับอันนี้ป่ะ damage ดิน ว่าอยู่ลืมอะไร โอ้รถไถขอบายนั่นนี่คลิปนี้นี่ดูโซนแล้วกองเบลเลอร์เลย
นะ
รถไถกองเบลเลอร์เลยเนี่ยดันน่าจะดันยากว่ะ
โอ้คลิปหน้าเดี๋ยวเราก็ต้องมาถมต่อนะ
เอาล่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือพื้นที่เยอะอยู่นี่ เอ็งอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
เอ็งอยู่ไหนนี่ ไม่เอ็งอ่ะอยู่ไหนตอนนี้
มาขึ้นดินอยู่ครับ
อ๋อเอาอีกเที่ยวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปฝากรถไว้ในปั๊มก่อนเดี๋ยวเอารถไถมาดัน โอ้พอดีเลย ข้อเกษตรที่จริงใจ รถไถไหนวะ พี่ได้ไปทางไหนไม่รู้เลยนี่
ฮะ
ดันยังไงยังไม่รู้เลยนี่
<laughs>
อ๋อรถไถติดปาบเอ้ย ตายแล้วรถไถแบบขับยากมากเลย
หายเถอะครับ
รถไถท้องติดว่ะ งามไส้เลย ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
กำลังไปนะพี่ไม้ใกล้ถึงแล้ว
โอเคครับมาเลยมาเลย ติดอีกแล้ว ติดอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห คลิปหน้าผมเอารถไถอีกคันหนึ่งมาดีกว่า
เออ
เอออย่างสวยเลย โอเคเสร็จแล้วเนาะ